ที่คฤหาสน์หลังใหญ่โตหลังนี้พี่น้องครับ อยู่ในบริเวณตำบลกระตุตำบลกุเตเช่นกันนะครับ นี่เลยครับ คฤหาสน์ของกำนันสวัย กำนันสวัยมีเมียรักที่ว่านางกฐิน และลูกชายชื่อว่าสวัสดิ์ วันนี้นายทิพย์มาบอกข่าวว่า โจรประกาศจะมาปล้น ไม่ว่าจะเป็นกำนันสวัยหรือนางกฐิน และสวัสดิ์ ไม่มีใครตกใจเรื่องนี้เลยครับ แถมยังท้าทายด้วยว่าให้มันมาแต่ไอ้พวกกระจอก แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปพี่น้องครับ ติดตามต่อมาดีครับ พอเจ้าติดมาบอกข้า เรื่องนี้เราได้รู้นะพี่นะ พอเจ้าติดมาบอกข้าเราได้รู้กันนะพี่นะ เขาเป็นผู้บอกข้าว พอจะมาเล่าให้ความ บอกว่าโจรคุณตุงจะมุ่งมานี้กันนะพี่นะ ทำให้ใจน้องนี้ไม่ค่อยสบาย พอเสียแล้วไรความว่า พอถ้าพวกโจรตั้งหน้าปากกายังมาละนี้ มาตีว่างไม้หนึ่ง หรือจะพึงผู้ใด แต่อย่ากลัวมันเลยค่ะ น้องบอกว่าพี่อย่ากลัว พี่ไว้ค่ะพี่อย่ากลัว ให้รู้จักกำนันสว่า ถ้าจนมาเวลาใด มันต้องตายไว้ชีวา ที่ว่าบอกได้ไหมกันนี้ พบจนรายที่ใดนะ มันประกาศว่าจะมา ได้เจอหน้ากันที่ใด ถ้าในทิ้งมาตะกา มาพบหน้ากำนันไว้ มันอีโรดหรือปลอดภัย ถึงจนไรก็ต้องไว้ชีวา พี่กลัวไหมอะครับ ที่ถามว่ากลัวนี่กลัวอะไร ก็กลัวไอ้พวกโจรขุนทุ่ง คิดหรือว่าคนอย่างพี่จะเกรงขาดหวาดกลัวโจรขุนทุ่งอะ <laughs> ไม่มีทาง ให้มันมาคืนนี้สิวะ แต่ผมคิดว่าเราอย่าประมาทดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับว่าโจรขุนทุ่งประกาศจะปล้นที่ไหนมันต้องทำให้สำเร็จ ประกาศจะมาปล้นเหรอ ให้มาลองดูที่บ้านกำนันสวัยได้รู้ แล้วทิพย์ไปเจอมันที่ไหน ผมไม่ได้เจอมันหรอกครับเอา แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะมาปล้นบ้านน้าเลย คืออย่างนี้ครับ คือเมื่อวานนี้เนี่ย ไอ้พวกโจรขุนทุ่งเนี่ยมันได้นำจดหมายฉบับหนึ่งไว้ที่บ้านกำนันเลยครับ อ๋อมันเขียนจดหมายเลยวะครับ เขียนว่าไง ไม่เขียนไว้ว่ามันจะขอผ่านตำบลกระทุ่มราย แล้วจะมาที่ตำบลกุดแดงจำเพาะเจาะจงมาปล้น บ้านของน้ากำนันเนี่ยครับ โอ้ แต่มันบอกว่ามันจะขอเสบียงจากกำนันเลยสองมื้อ กำนันเลยว่าไงวะ ก็จำยอมต้องส่งครับ โอ้ นี่ขนาดไอ้กำนันเลยขนาดเป็นเดียวมันยังกลัวเหรอ ไม่มาขอกูวะ เฮ้ยโว้ยแดกลูกปืน แล้วกำนันเลยว่าไงวะ ก็จำยอมต้องส่งแหละครับ แต่กำนันไม่กล้าหรอกครับก็ให้ลูกสาวไปส่ง โอ้นี่กำนันมันกลัวถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทิพย์ไม่ต้องกลัวหรอกเว้ย ให้มันมาคืนนี้สิวะ ไอ้พวกโจรคนทุ่งน่ะ รับรองหมาได้แดกเลือดเออวะ ไอ้สวาทพูดถูกเว้ย มันมาก็ไม่ปลอดภัย เออนี่กฐิน ไปจัดการเตรียมข้าวปลาอาหารต้อนรับทิพย์เขาหน่อยนะ คืนนี้เลี้ยงให้ใหญ่โตไปเลย ตอบแทนที่ทิพย์เขาอุตส่าห์นำข่าวนี้มาบอกกับเรา นะ งั้นทิพย์รอนะสักครู่นะ เดี๋ยวน้าไปทำข้าวไปทำกับแก้มมาให้ครับครับน้าตามสบายครับน้าไปก่อนแล้ว โอ้นี่กำนันเลยมันกลัวเลยว่ากับกระดาษเป็นเดียวก็ไม่ทราบหรอกครับ ถึงขั้นให้ลูกสาวไปส่งครับ ไม่มาขอกูวะ โอกาสนั้นนางจะได้นำพา วางตุงปลาลงต่อหน้า คือในทันที โออาไว้คานูมา เออนะก็คา แล้วจากเราต้องพูดจา โอ้ตั้งหน้าจะบัดซี สวัสดีนะคะ อาสวัย อ๋อ อีสาใหญ่ มาทำไม คุณปู่สั่งให้หนูมาค่ะ อ๋อ พี่บัวสั่งให้มาค่ะ เป็นไงอ่ะ ปู่สบายดีเหรอ ปู่ไม่สบายแล้วค่ะ ตอนนี้หนูปู่หนูสามวันดีสี่วันไข้ อ้าว แล้วทำไมไม่นำปู่ไปหาหมอ ก็เงินไม่มีนี่คะอ้าว ไม่มีเงินค่ะ แล้วจุดประสงค์ที่มึงมาวันนี้ต้องการอะไร ปู่บอกว่า ให้มาขอข้าวสารห้าสิบกิโลค่ะห้าสิบกิโล ค่ะ พ่อ อีเปรตนี่มาเกินนะพ่อนะ ไล่มันออกไปเลยพ่อ เฮ้ยไม่ต้องยุ่งจัดการเองเลย ขอข้าวสารอย่างเดียวยืมเงินด้วยค่ะ เงินด้วยค่ะ เท่าไหร่ ปู่บอกว่าขอจะห้าร้อยค่ะห้าร้อยค่ะ อันเข้าไปที่น้ากฐินในครัวนั่นไป ค่ะอันหนูขอทางหน่อยนะคะตามสบายค่ะ คือว่าไอ้ทอง ใครสั่งให้มึงเข้าที่ตรงนี้อ่ะ คือว่าไม่ต้องมาคืออะไรของมึง กูไม่ได้เรียกไปร้องมึงเสียเข้ามาตรงนี้อ่ะ ออกไปอ่า แล้วผมไว้ก้าวไปช่วยอาบข้าวสารงงมึงไม่ต้องเข้ามาเสีย ตรงนี้มันจัดการเองได้มึงออกไปอ๋อ คู่เนาะ นั่นใช่เลยก็เรื่องมันจะแบบนี้นี่ มึงออกไปอย่างนี้ก็อย่าก้าวไปเที่ยเลย ไอ้เจ้าบัตตี้เราแล้วนู่นวิ่งไปแล้วนู่น เดี๋ยว มึงอีกตัวละ ยังไงดีจ้ะยังไงดีจ้ะผมมาแจกจองกัน กูจ่อยย้องไอ้โหลก็ ออกไปข้างนอกให้จัดการเอง จนนี่จัดนะ ปิดคนยังเลยจากวันห้าเที่ยง เรียกวันที่ห้าเที่ยงแรงนี้แล้วพี่น้องประชาชนในตำบลกุดแดงเอออยากผมให้ก้าวไป เป็นกำนัน แล้วท่านนี่ช่วยต่างปีที่ดูแลประชาชนในตำบล ไม่ไหวเกิดปัญหาตุกยาตุกยาปั่นปลือท่านช่วยต่างปี ทั้งนี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้วแต่ท่านไม่ช่วยอ่ะ ฮะท่านอย่างยิกเดดานี่นี่ท่านบอกว่ามีอำนาจแล้วลง ลง คนปันท่านไม่ยืน จำผมไว้ไม่ยืนนี่นี่ไอ้ปัญหาแบบนี้ไม่ยืน ไม่ยืนได้เลยนะ เออแต่ว่าสักวันตายโอ้ง ไม่รู้จะเอาเหมือนปื้อตายอย่างเป้ไม่รู้เลย เห็นแม่เรากูว่าว่ารู้จักบ้าเอาใจไอ้เพี้ยน เรื่อยเบื่อจังเป้ ไอ้ มันซอยแม่กูโก้นี่ นั่นใครอะครับ อีสาหร่ายหลานพี่บัวนะ สวยนะครับ มันสวยก็จริงแต่ปู่กับย่ามันจนหมาไม่แดก แต่ผมว่ามันสวยเฮ้ยพี่ทิพย์ ไปสนใจอะไรคนอย่างนั้นนะ ไปสนใจเศษมนุษย์ซากเป็นซากมนุษย์อย่างนั้นทำไม ทำไมน้องสวัสดิ์พูดอย่างนั้นจะไปสนใจมันเลยพี่เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าเออมาทางนี้ โอ้กันนั้นนางจะนางจะได้ตรงมา วางตุงปลาลงต่อหน้า ตื้อในทันที หาตินคานูมา เออนาก็เก่ารัง แล้วถ้าการเล่าให้กวัง อ่อนหูไปตามตะวันที่ สวัสดีนะคะ อ้าว อีสาหร่าย มึงเข้าทำไมตรงนี้นะใครสั่งมึงเข้ามา ก็ น้าสวัยบอกว่า ให้มาขอข้าวสารค่ะมาขอข้าวสารเหรอ อ๋อ แสดงว่าที่บ้านไม่มีแดกอีกแล้วเหรอ ค่ะ นี่สาหร่าย มึงโตเป็นสาวแล้วนะทำไมไม่คิดทำมาหากินบ้างนะ ก็หนูจะทำอะไรนี้คะอ้าว บอกตรงๆนะสวยสวยอย่างมึงนี่ไปที่ไหนก็ได้แดก เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า มึงมาทำงานกับกูไหม เงินเดือนดีนะ ไม่ต้องการทำหรอกงานเช่นนั้นอ๋อ มึงเล่นตัวเหรอ ไม่เล่นตัวแล้วค่ะ มาขอข้าวสารห้าสิบกิโลค่ะ อืม อีหน้าด้าน มึงคิดหรือว่าปู่กับย่ามึงข้าวสารมาฝากบ้านกูฮะ แต่กูว่าสงสารมึงไม่ได้หรอก เพราะปู่กับย่ามึงช่วยกูตลอดเอานี่อืม เอาไป กูให้มึงสักหนึ่งกิโลก็พอแล้ว ขอบพระคุณมากค่ะ ออกไปสิยังอีกเรื่องนึงค่ะ เอาอะไรอีกอะ น้าสวัยบอกว่า ให้ยืมมนุษย์สักห้าร้อยก็ห้าร้อยอ่ะ โอ้งั้นมึงเข้ามาทางนี้มา มาห้าร้อยกูจะให้มึง นี่ห้าร้อยมึงต้องการมึงก็ไปอุ้ยไม่ต้องการเลยค่ะขอลาก่อนค่ะ อีเปรต มาทุกทีขอทุกที พี่สวัยก็เหมือนกันนะ พออีเปรตนี้มาทีเข้าในครัวทุกที โดนครั้งนี้ ต่อไปไม่มีสิทธิ์ พอตุงปาจับน้ำตาลทางเดินร้องไห้ นั่งตั้งเจ็บตั้งไงระไกนักหน้า จึงเดินมาใกล้ๆต่อมีปูจ้ามาถึงกายาลงแล้วรอ โอ้ทองค่ะ ต้องรองน้ำตา ทองค่ะหนูขอข้าวสารไม่ได้ค่ะ น้อย นั่นเป็นเพื่อมาถึงรองแตกกันแล้ว ในมึงจ้ำที่รองใจ มาจึงรองแตกกันแล้ว ไม่เป็นปลื้อ เรามึงจ้ำที่เป็นปลื้อนู้ ใจดีรองนู้ เป็นปลื้อ จ้ำไม่ดีใจได้อ่ะ ดีใจทำตาออกปลื้อออกมาแน่ไหมคนเรา ดีใจก็น้ำตาออกเครียดใจก็น้ำตาออกได้แรงงกก็น้ำออกอ่ะ เลขเปล็ดเปล็ด น้ำไรน้ำตา อย่าคิดเร็วๆไม่เป็นเรื่องที่มาถึงรองแตกกันแล้ว ยกขึ้นที่เน่งปุ๊ด เจ็บไหมมันจุกหัว กูขอข้าวสารไม่ได้เลยฮะ ขอข้าวสารไม่ได้ก็หนูได้มาแค่นี้ อ่าแกแต่อุ้ยแม่มเจ็ด ดูดำช่วยดำดูอาบช่วยอาบดูเก็บช่วยเก็บ มาก็หาที่โลดได้จากเนี่ยเราก็ไม่ได้อย่าไว้จะเออ อืมอย่าไว้ที่อ่ะ อันมึงตัดใจใจต้อง จอย อันตะเก็บไว้ติ้งป้าไปจำจำเปียกไม่ดีว่าอ๋อ มึงเพิ่งแรงอ๋อมาตอนแล้ว ถึงรองจอย ก็ไม่ได้รองจอย คุณหนูโดนตบหน้าค่ะฮะ น้องโดนตบหน้าค่ะใครตบ ก็นากระถินตบหน้าอีเต้นนี่ อ๋อ แล้วแล้วแล้วมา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  จัดการเองมันนี่ อ่ะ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 กำนันไว้นะ กูก็ตามที่ว่านี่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 เมียเมียมึงอีติ้นตบนอกได้ได้ได้จริงไหม ใช่เออคิดว่ามาคนเดียวเออ เจ็ดแม่หัวดอ ไอ้ร้อยอะ ไอ้ยะเหตุแม่มัด มันโน่เลยกู พูดได้คำเดียวเลยครับว่าอะไรดูควักไล่ควักไล่ กูจะไปว่านะทอง กูจะให้แม่เรื่องเรื่องของเขา ได้กินร้อยกันนี่เรา กินร้อยเมืองก็ไม่กันเป้นะ ไม่ใช่แต่เราก็ต่างเป้อ๋อ ต้องรู้ตัวนี้ มึงรู้จักไก่มั่งเจ้านี่รู้จักก้อยเหรอกู มาแต่รัง ได้กินทุกวันกับบ้านที่ต้นนะ แต่บ้านที่ต้นก็ไปหนูรากูมาหอรินนี่ ฝั่งนี้ไปบ้านเราเป็นโยลาว หงาปาดปิ้งไงเจ้าไอ้จ้อง ตำรู้ ก็เคย ตำรู้ดี มึงรู้จักใครมึงรู้จักเป้ยังไงแต่นี่ไปอัน มันจะเอาทิ้นไปโน่นจึงบ้านอย่างเปียม ก็เลยอย่างเปียมเอามาจับรู้จักกัน เปรตตับมันจะกินได้แล้วแต่งปุ้งแต่อง ตำรู้ มึงจำไม่เป็นมั้ง แล้วกับนั่ง กับนั่งไม่ย่อย แต่ย่อยต้องกับหนูราอ่า ไอ้เมืองมึงจะจะเจนเข้าใจผีล่วง หมอนี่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 อยากจะกู้เขานะ มึงอยากจะกู้เขาเออ ไอ้หมอราแต่เอกไม่ตั้งกังเกลื่อนไปลังกู เขาตั้งคืนนี่ จำได้รอบใบใบเนี่ยนี่นี่นี่กูเนี่ยต้องนี่นี่นี่เราต้อง กูจะเจนกับ เรียกเล่นหวานเราก็ จิบนิ้วปนมบังคมก็รบ ยอดทองมาพบเพื่อจะข้อก้าวท่าน เช่นเราจะรถเราอดกันมานาน ตั้งเบียร์ตั้งร้านเราตั้งเพ อ่าจะเจนไหมกูจะเจนไหม โอ้ป้านหน่อยจังเราอ๋อเลขอันนี้คือใครแต่ได้เราร้อยวันนี้เลย ตัวเดียวกูต่ำบด ป่ะ กูรำไม่รำไปเลย มึงนี่เออเดี๋ยวกูมา จำเลยจับเอง ป่ะ จับเองเออ เป็นบรรณาล่อไล่ ตัวเดียวกูต่ำบดตึงมึงกัน อย่าว่างเปล่าจอยเป็นลูกกู นี่ไอ้กูเป็นลูกกูเออ มึงช่วยรับตัวเดียว มารับทุกไม้ก็เดี๋ยวกู โอ้บายบาย ต้องกูตั้มจะจีนนะ โอ้ว่าครูเอ้ยนี่ครูสอน โอ้ว่าครูเอ้ยนี่ครูสอน สักเรื่องก่อนแล้วเราก็ต้องหาละมอง เพราะว่ากูซ่อนให้ผูกผ้า อ๋อ อันจอย เพราะว่ากูซ่อนให้ผูกผ้า ไอ้เหมือนเล่นนั่น เพราะว่ากูซ่อนให้ผูกผ้า มาซ่อนข้าให้ตรงนี้กำไร กูซ่อนให้ให้กูกูซ่อน กูซ่อนให้กอบเจิดน้อย หยับเข้ามั่งนะ หยับกันเออ เพราะว่ากูซ่อนให้กอบเจิดน้อย มันแล้วพี่บ้าเอ้ยกูซ่อนให้กอบเจิดน้อยอ้าย เจ็ดแม่หนูราเที่ยงตั้มมันรับเที่ยงรุ่งว่าบุตก เลิกกัน เออไม่ได้ให้มึงใจกูรับ เล็ดเล็ดไป ให้กูรับเป็นปัจจัยเลยปัจจัยกลางกูรับได้ ครูเจ้าเอ๋ยครูสอนเจ้าเดียงก่อนอยากเอ๋ยเจ้าห้า เรือปัจจัยชิน โอ้มึงเป็นชินกันเออ กล้วยแก่กินไม่ได้คว้า ไอ้เรื่องมึงเหรอกล้วยแก่กินไม่ได้คว้านี่อ๋อ อย่างต่างปีอันเราเดินข้อกระทั่งไปเรื่อยๆค่ะ เออตุงปาจับน้ำตา เออน้ำเดินร้องไห้ โอ้หมดความสบายนางโต เออน้องเจ้าก็ผู้ไหน สงสารผู้กับยากินแล้วน่าหน่อยใจ แล้วกายอดใหญ่ไปปอบผู้ชายน่าน้อย เอ้ยที่ไกลบ้านนา แม่ ที่ไกลบ้านนา